มวยคู่เอกวันนี้นะคะ ก็เป็นน้องโตโร่กับน้องสีน้ำนะคะ
น้องโตโร่เนี่ยชอบเล่นต่อสู้แบบนี้นะคะ ตามประสาแมวเพศผู้ที่ชอบเล่นแรงๆนะคะ และวันนี้คู่ต่อสู้ของน้องโตโร่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นน้องสีน้ำคลิปก่อนที่ดูกันนะคะ ก็จะเป็นน้องโตโร่เล่นกับน้องสีฝุ่นนะคะ ซึ่งเป็นแมวเพศผู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ ถึงแม้ว่าเรามองเนี่ยอาจจะดูรุนแรง แล้วก็อาจจะดูน่าสงสาร เพราะว่าน้องโตโร่เนี่ยตามองไม่เห็นทั้งสองข้าง แต่ผู้กองคิดว่าน้องโตโร่คงอยากจะเล่น แล้วก็อยากจะเล่นสนุกแบบนี้เหมือนกับแมวที่ตาเป็นปกตินะคะ ถึงแม้ว่า ดูแล้วเนี่ยน้องสีฝุ่นก็ยั้งมือไว้นะคะ ก็ไม่ได้เล่นรุนแรงจนเกินไปนะคะ แล้วก็เหมือนเขารู้กันนะคะ ว่าน้องโตโร่เนี่ยจะมองไม่เห็นหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้คู่ต่อสู้คู่มวยของน้องโตโร่ก็เป็นน้องสีน้ำนะคะ ดูลีลาของน้องสีน้ำซะก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะได้เปรียบเพราะว่าตาเป็นปกตินะคะ แล้วก็อายุน้องสีน้ำเนี่ยจะน้อยกว่าน้องโตโร่ไม่กี่เดือนนะคะ น้องโตโร่เนี่ยเป็นพี่ที่แก่กว่าน้องสีน้ำเนี่ยไม่กี่เดือนนะคะ แล้วเดินตัดหน้ากล้องมาน้องพบรักนะคะ น้องพบรักเนี่ยผู้กองเคยเล่าไว้ในคลิปหนึ่งว่าน้องพบรักเนี่ยชอบเข้าไปในห้องน้ำด้วยไม่ว่าผู้กองจะเข้าไปทำธุระอะไรหรือว่าไปอาบน้ำนะคะ แล้วมีผู้ติดตามเป็นผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ ก็ตั้งฉายาน้องพบรักว่าแมวทำมองนะคะ ก็เป็นเรื่องตลกๆดูลีลาของน้องสีน้ำนะคะ ดูน่ารักมากทีเดียวนะคะ ดูเขาจะเล่นกับพี่โตโร่ของเขานะคะ น้องโตโร่เนี่ยนะคะ ดูตอนนี้ผู้กองดูออกเลยว่าเขามองไม่เห็นหรอกนะคะ เพราะว่าถ้ามองเห็นเนี่ยก็น่าจะมองตามไปในทิศทางที่น้องสีน้ำเนี่ยอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนสายตาเขาเนี่ยมองไปกวาดไปทั่วๆนะคะ แล้วก็อาจจะใช้หูเนี่ยเงี่ยหูฟังเสียงเอานะคะ ว่าน้องสีน้ำเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะคะ
แล้วตัวของน้องสีน้ำเองเนี่ยก็คิดว่าน้องสีน้ำเนี่ยคงเล่นแบบเบาๆมือนะคะ
เบาๆมือนะคะ เพราะว่าน้องโตโร่เนี่ยอาจจะจู่โจมเขาได้ไม่รุนแรงนักนะคะ เขาก็เลยเล่นแบบเบาๆนะคะ แล้วก็มีลีลาการเล่นที่ดูน่ารักทีเดียวนะคะ ทั้งคู่ทั้งน้องสีน้ำทั้งน้องโตโร่
ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของช่องผู้กองแขกกับแมวจรนะคะ ชื่อช่องว่าผู้กองแขกกับแมวจร Vol.2 นะคะ ซึ่งพี่น้องที่เคยติดตามอยู่เดิมเนี่ยเกือบ 70,000 ท่านก็รีบกลับมาติดตามกันให้ครบนะคะ บางท่านเนี่ยเพิ่งทราบว่าช่องเดิมของผู้กองเนี่ยถูกแฮ็กไปนะคะ แล้วก็ตามหาผู้กองไม่เจอ เพราะว่าแล้วก็บ่นคิดถึงน้องๆหลายตัวที่เคยติดตามดูน้องๆในบ้านอยู่นะคะ ก็รีบกลับมาติดตามกันให้ครบเหมือนเดิม แล้วก็เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าน้องๆในบ้านเนี่ยก็มีความน่ารักน่าเอ็นดูให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามผู้กองใหม่ๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็จะได้ดูกันต่อไปว่าผู้กองเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ในนอกจากเวลาราชการที่ทำงานแล้วนะคะ ก็จะช่วยเหลือดูแลน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ แล้วก็จะมี น้องแมวจรที่ช่วยเหลือมาไว้ที่บ้านแล้วเนี่ยตอนนี้65ตัวแล้วนะคะแล้วก็ยังมีน้องหมาจรที่ช่วยเหลือมาไว้ที่บ้านอีก10ตัวนะคะแล้วก็มาดูนะคะมื้อนี้น้องๆเนี่ยสนใจข้าวเหนียวมะม่วงนะคะสนใจข้าวเหนียวกันมากกว่านะคะมะม่วงสุกเนี่ยผู้กองก็ใส่ไว้ดูซิว่าใครจะกินไหมนะคะก็ไม่ได้กินบ่อยมากนักนะคะอาหารของคนเนี่ยบางเรื่องบางอย่างก็ไม่เหมาะกับน้องแมวนะคะผู้กองเนี่ยก็ทราบดีนะคะแต่เวลาที่เห็นน้องแมวอยากกินเนี่ยบางทีก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันก็อยากให้เขาได้ลองชิมเหมือนที่เรากินนะคะว่าเขาจะมีอากัปกิริยาอย่างไรนะคะดูน้องฟ้าหลังฝนนะคะก็ดูซิว่าจะอยากกินไหมนะคะน้องแมวตัวที่ชอบนะคะก็กินแล้วก็จากไปนะคะน้องแมวตัวที่ไม่ชอบเนี่ยมาดมๆแล้วก็จะไม่สนใจนะคะแล้วส่วนน้องนำเงินนะคะวันนี้ก็แปลกไม่สนใจข้าวเหนียวมะม่วงเหมือนที่เคยอยากกินอยู่ทุกวันนะคะไปนั่งหันหลังอยู่ไกลๆตรงโน้นนะคะน้องๆหลายตัวเนี่ยนะคะก็จะชอบกินอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะคะนี่น้องหมอนทองน้องใหม่1ใน5ตัวที่เพิ่งรับมาเนี่ยผู้กองจะผูกเชือกด้วยไหมพรมสีแดงเอาไว้นะคะก็ดูสนใจข้าวเหนียวมะม่วงเชียวนะคะน้องหมอนทองในขณะที่น้องนำเงินเนี่ยถอยหลังไปนั่งชำเลืองดูอยู่นะคะมีเพื่อนแย่งกินไปแล้วนะคะน้องฟ้าหลังฝนเนี่ยก็จัดว่าเป็นแมวที่มีนิสัยเรียบร้อยดีนะคะแล้วก็ไม่สร้างปัญหาอะไรเลยนะคะแล้วนอกจากดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูน่าสงสารด้วยนะคะนึกถึงภาพเดิมตอนที่เคยนั่งอยู่ที่ร้านค้าร้างๆข้างทางอยู่ตัวเดียวนะคะแล้วกลางวันเนี่ยไม่น่ากลัวเท่ากลางคืนนะคะกลางคืนเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงจะรู้สึกหวาดกลัวภัยอันตรายอะไรหรือเปล่านะคะก็น่าสงสารทีเดียวนะคะถ้าคิดย้อนหลังไปแต่ตอนนี้น้องมีความสุขคิดว่ามีความสุขนะคะเพราะว่าอยู่ในบ้านเนี่ยมีเพื่อนถึงแม้ว่าเขาจะยังปรับตัวเข้ากับใครไม่ได้เลยนะคะมาอยู่หลายเดือนแล้วดูน้องหมอนทองตัวนี้นะคะที่รับกลับมาใหม่นะคะสำหรับน้องหมอนทองเนี่ยจริงๆแล้วก็คือแมวที่ช่วยเหลือออกมาจากบ้านหลังหนึ่งนะคะแล้วก็บ้านหลังหนึ่งเนี่ยก็รับน้องไปอุปการะนะคะแต่ว่า
คือ น้องหมอนทองนะคะ
ตอนนี้น้องๆทั้ง 5ตัวรวมทั้งน้องหมอนทองเนี่ยนะคะก็มีอาการป่วยจะต้องป้อนยาแล้วก็จำเป็นจะต้องพบคุณหมอนะคะก็เลยรับมาเพราะว่าผู้ที่รับน้องไปเลี้ยงเดิมเนี่ยไม่สามารถขับรถพาน้องไปหาหมอได้นะคะแล้วก็มาดูน้องแสนสุขกันนะคะก็อยู่ในกลุ่มของเพื่อนๆนะคะดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างปกตินะเขาไม่ค่อยอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ชอบที่จะมาอยู่รวมกับน้องๆตัวอื่นนะคะเหมือนเขาปรับตัวเข้ากับเพื่อนไม่ได้เนื่องจากตอนที่ป่วยด้วยโรคหัดแมวนะคะแล้วก็รอดชีวิตมาได้เนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะคะดูนะคะน้องไข่หวานไปนั่งใกล้ๆเนี่ยผู้กองรู้สึกเสียวหวาดเสียวแทนเหมือนกันนะคะแต่ว่าดูสายตาน้องไข่หวานก็รู้ดีนะคะว่าไม่ควรจะมานั่งข้างๆน้องแสนสุขนะคะน้องแสนสุขก็ดมนะคะดมดมแต่ด้วยความที่น้องไข่หวานเนี่ยเป็นน้องแมวเพศผู้มั้งคะก็เลยไม่อาละวาดใส่ถ้าเป็นน้องแมวเพศเมียด้วยกันเนี่ยโดนไปแล้วนะคะสำหรับน้องแสนสุขเนี่ยมีนิสัยค่อนข้างจะ
โชว์ตัวหน่อยลูก
ก้าวร้าวเกเรอยู่เหมือนกันนะคะ วันเนี่ยถ้าหากผู้กองเนี่ยพาน้องๆมาให้ดูได้ไม่ถูกใจบางท่านนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะว่าน้องๆในบ้านเนี่ยมีตั้ง 65 ตัวแล้วบางท่านเนี่ยก็เป็น FC น้องสีฝุ่น บางท่านเป็น FC น้องสกาย บางท่านเป็น FC น้องแสนสุขนะคะ เป็น FC น้องทองหยอดแบบนี้นะคะ ก็เอาใจไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใน 1 วันเนี่ยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะลงคลิปน้องๆได้ครบทั้ง 65 ตัวนะคะ ถ้าหากคิดถึงน้องตัวไหนเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ จริงแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะให้เห็นหน้ากันได้หลายๆตัว น้องสีฝุ่นนะคะ ก็ขึ้นไปนอนข้างบน แล้วเมื่อวานเนี่ยผู้กองก็เล่าเรื่องราวของพ่อดอกมะลิไปนะคะ พ่อดอกมะลิก็นอนอยู่บนชั้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นเข็มนะคะ แล้วตอนนี้รู้สึกจะแห้งตายแล้ว จะต้องหาต้นอื่นมาเปลี่ยนนะคะ ไม้ที่จะอยู่ในกรงยักษ์ได้เนี่ยก็จะต้องทนกับฉี่แมวให้ได้นะคะ เพราะว่าฉี่แมวเนี่ยจะมีสารอะไรสักอย่างนึงนะคะ ทำให้ต้นไม้บางชนิดเนี่ยไม่สามารถอยู่รอดได้นะคะ แต่ต้นไม้บางชนิดน่ะต้องเป็นต้นไม้ที่ทนจริงๆ ถึงจะอยู่รอดได้ อย่างเช่นต้นโมกนะคะ ผู้กองก็ทดลองและต้นเข็มเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ว่าสามารถอยู่ได้ พอในที่สุดแล้วเนี่ยต้นเข็มก็ตายหมดเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเม้นท์ทุกการติดตามนะคะ
หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวนะคะ หรือว่าน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นต์นะคะ ฝากพี่น้องนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง เอ้ยมันเอาหางมาบังแม่ ไม่ใส่รองเท้า